สวัสดีครับต้อนรับเข้าสู่ suthichai live ครับสถานการณ์ภาคใต้ร้อนขึ้นมาอีกรอบหนึ่งครับในช่วง 2-3 เดือนที่ผ่านมา ความรุนแรงเกิดขึ้นอีกแล้วครับผู้ก่อเหตุร้าย รู้สึกว่าจะตั้งเป้าไปไม่ว่าจะเป็น3จังหวัดชายแดนภาคใต้ รวมไปถึงบางส่วนของจังหวัดสงขลาล่าสุดที่ทำให้คนไทยสะเทือนใจพอสมควรคือการบุกเข้าไป ทำร้ายและสังหารพระในวัดที่สุไหงปาดีด้วยครับผมจะไปพูดคุยกับท่านพันเอกปราโมทพรหมอินทร์ครับโฆษกกรมน.ภาค 4ส่วนหน้าสวัสดีครับเสปราโมทครับ สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับไทยและ
สวัสดีครับ ครับ
การเป็น ครับ
ครับครับสถานการณ์ช่วงหลังทางภาคใต้รู้สึกว่าจะกลับมารุนแรงอีกครั้งหนึ่งมีสาเหตุอะไรครับ ครับ
ช่วงก่อนปีใหม่นะครับเรา คนร้ายพยายามที่จะสร้าง การความรุนแรงในรูปแบบต่างๆอย่างต่อเนื่องครับการลอบยิงลอบวางระเบิด โดยไม่เลือกเป้าหมายนะครับพี่น้องประชา
ครับเอาเฉพาะเสียงได้ไหมเดี๋ยวผมโทรกลับได้ครับ
ชนผู้บริสุทธิ์กัน
ขอเป็นเสียงเฉยๆนะครับจะได้ชัดขึ้นแป๊บนึงก็ผมโทรกลับครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับที่สั่นสะเทือนขวัญความรู้สึกของประชาชน มากก็คือการบุกเข้าไปในวัดครับที่สุไหงปาดี วัดรัตนานุภาพ โดยเฉพาะ พระที่ ถูกยิงเสียชีวิตหนึ่งในนั้นคือ เจ้าคณะอำเภอสุไหงปาดี ก็ <coughs> วัดพระครูประโชติรัตนานุรักษ์ที่สุไหงปาดีครับ ซึ่งท่านเป็นพระที่ชาวบ้านนับถือเป็นพระที่ ปักหลักอยู่ที่นั่นไม่ถอยครับ เคย ประกาศเอาไว้ว่าอาตมาไม่หนีถ้าไม่ตายไม่ขอเลิกทำความดี และ แน่นอนครับสำนักจุฬาราชมนตรี ออกแถลงการประณามเหตุทำร้ายพระ บอกว่าเป็นการกระทำที่โหดเหี้ยมและไร้มนุษยธรรมเป็นอย่างยิ่ง พระหลายรูปนะครับที่อยู่ จำวัดอยู่ในวัดนั้นก็กลายเป็นเป้าของการโจมตีแสดงว่าผู้ก่อเหตุร้ายมีเจตนา ที่จะสร้างความ วิตกกังวล สะเทือนขวัญให้กับชาวบ้านแถวนั้น ทำให้ความรู้สึกระหว่างศาสนา ก็มีรอยปริขึ้นมามากขึ้นอีกครั้งหนึ่ง ผมเชื่อว่านี่เป็นประเด็นที่รัฐบาลกลางเนี่ยจะต้องให้ความสนใจเป็นพิเศษ เพราะแปลว่าความพยายามเจรจาสันติภาพที่ผ่านมานั้นไม่บรรลุผลครับ จะเป็นการเจรจาที่ยังไม่ถูกกลุ่ม หรือว่ายังไม่ครอบคลุมเพียงพอหรือว่ายังไม่สามารถจะพยายามเสนอ สูตรของการแก้ปัญหา หรือไม่อย่างไรนั้นเป็นเรื่องที่สำคัญอย่างยิ่งครับเพราะว่าการที่เราจะนำพาประเทศ ไปสู่การพัฒนาที่ยั่งยืน จำเป็นที่จะต้อง มีสันติภาพ
เดี๋ยวลองดูฟังครับ
กลับมา ทางภาคใต้สวัสดีครับท่านเสปราโมทครับ
ครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับ
โอเคชัดแล้วครับชัดแล้วครับย้อนอีกทีนะครับว่าเหตุการณ์ในช่วงหลังนี้ทำไมจึงถี่มากครับความรุนแรงทางใต้ครับ
ครับในช่วงที่ผ่านมาตั้งแต่ช่วงก่อนเทศกาลปีใหม่นะครับ
ครับ
เราพบว่าทางคนร้ายก็พยายามที่จะสร้างสถานการณ์ความรุนแรงในรูปแบบต่างๆ
ครับ
ทั้งการลอบติดความระเบิดนะครับ
ครับ
โดยที่ไม่ได้เป้าหมายไม่ว่าจะเป็นพี่น้องประชาชน ผู้นำท้องที่ผู้นำท้องถิ่นผู้นำศาสนา
ครับ
และเจ้าหน้าที่ โดยเฉพาะเหตุการณ์ล่าสุดที่เพิ่งจะเกิดขึ้นเมื่อคืนนี้ในเวลาประมาณทุ่ม
ครับ
ซึ่งคนร้ายจำนวนคนนะครับได้บุกเข้ามาในวัด
ครับ
รัตนานุภาพ
ครับ
ได้ใช้อาวุธปืนสงคราม กราดยิงพระภิกษุมรณภาพไปจำนวน2รูปและได้รับบาดเจ็บ2รูปนะครับ
ครับ
ซึ่งเหตุการณ์ครั้งนี้ถือว่าเป็นเหตุสะเทือนขวัญที่ส่งผลกระทบต่อความรู้สึกของพี่น้องประชาชนอย่างกว้างขวางนะครับ
ใช่ครับ ครับ คิด ครับคิดว่าผู้ก่อเหตุร้ายต้องการอะไรเพราะว่าก็รู้ดีว่าพระนั้นท่านไม่สามารถป้องกันตัวเองได้อยู่แล้วไม่มีอาวุธไม่มีมาตรการรักษาความปลอดภัยเพราะถือว่าเป็นผู้ที่อยู่ใน ภาวะสันติไม่ต้องการที่จะมีความขัดแย้งกับใครท่านคิดว่า คนร้ายต้องการอะไร
คือเป้าหมายหลักกลุ่มขบวนการใช้ความรุนแรงในพื้นที่ตลอด 15 ปีที่ผ่านมา
ครับ
ที่เขาทำมาโดยตลอดโดยไม่เปลี่ยนแปลงนะครับก็คือการพยายามที่จะสร้างอัตลักษณ์สังคมเชิงเดี่ยว
ครับ
ให้เกิดในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้วิธีการที่เขาก็คือการสร้างความรุนแรงต่อพี่น้องประชาชนต่างศาสนิก โดยเฉพาะสัญลักษณ์ของศาสนาพุทธก็คือพระภิกษุนะครับ
ครับ
ถ้าเรามองย้อนกลับไปเมื่อหลังที่แล้วก็มีเหตุการณ์ลักษณะแบบนี้เกิดขึ้นโดยต่อเนื่อง
ครับ
ทีนี้ในการของกลุ่มผู้ก่อเหตุเขาไม่ได้ก่อเหตุแค่พระภิกษุแต่ในขณะเดียวกันเขาเรียกก่อเหตุกับโต๊ะอิหม่ามด้วย
ครับ ครับ
เพื่อใส่ป้ายสีว่าเป็นการทำของพี่น้องพุทธ
อืม
เพื่อให้พี่น้อง สองศาสนามีความหวาดระแวงซึ่งกันและกัน นะครับเขา
ครับ
พยายามเสี้ยมให้ทุกคนตกหลุมพรางแล้วสุดท้าย
อืม
พี่น้องประชาชนก็จะพุทธขึ้นมาต่อสู้กันเองนะครับ
ครับ
เป็นความโชคดีประเทศไทยที่ เราได้มีการน้อมนำยุทธศาสตร์พระราชทานของสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 มาใช้เป็นแนวทางการปฏิบัติงานเพื่อเข้าใจเข้าถึงพัฒนา
ครับ ครับ อืม
ทางเจ้าที่เองก็พยายามที่จะสร้างความเข้าใจกับพี่น้องประชาชน
ครับ
ไม่ให้ตกหลุมพรางครับ จากกรณีการที่เกิดขึ้นเมื่อคืนก็เช่นเดียวกัน
ครับ
กลุ่มพี่น้องชาวพุทธมีความรู้สึกที่ไม่ดีแล้วก็เกิดกระแสต่อต้านในสื่อสังคมออนไลน์อย่างกว้างขวางซึ่งเมื่อคืนนะครับ
ครับ
ภายหลังเกิดเหตุท่านแม่ทัพที่4โทศักดิ์ พูลสวัสดิ์ท่านก็ได้เดินทางไปที่เกิดเหตุที่วัดแล้วก็เข้าไปพบปะให้กำลังใจ
ครับ
กับพี่น้องประชาชนนะครับ
ครับ
โดยสิ่งที่ท่านแม่ทัพได้ร้องขอกับพี่น้องประชาชนก็คือ อย่าติดกับดัก
อืม
หลุมพรางที่กลุ่มก่อเหตุเขาขุดไว้ก็คือจะไม่มีการใช้ การตอบโต้นอกระบบทางกฎหมายโดยเด็ดขาด
ครับ
ในเรื่องของการดำเนินการก็ขอเป็นหน้าที่ของรัฐในการเข้าดำเนินการครับ
อืม ครับ ครับ ที่ผ่านมาก่อนหน้านี้ก่อนหน้าเมื่อวานก็มีการโจมตี ชุดรปภ.ครูที่ปัตตานี ซุ่มวางระเบิดทหารตำรวจที่นราธิวาสด้วยนี่นะครับก็แปลว่า มีความสงบอยู่พักหนึ่งตอนนี้ก็กลับมารุนแรงอีกแล้วแปลว่าการเจรจา สันติภาพมันไม่เกิดผลหรือยังไงครับ
คือจริงแล้วในเรื่องการพูดคุยนะครับเป็นกระบวนการที่ใช้แนวทางสันติวิธีเพื่อแก้ปัญหาร่วมกัน
ครับ
ซึ่งในเรื่องของกระบวนการพูดคุยก็มีมาระยะหนึ่งแล้วนะครับตั้งแต่ ในปี 2556 นะครับ
อืม
ภายหลังรัฐบาลของท่าน พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาท่านได้มีการกำหนดนโยบายการพูดคุยเป็นวาระแห่งชาติ
ครับ
และได้มีการกำหนดการพูดคุยที่ชัดเจนนะครับ
ครับ
มีระยะการพูดคุยมีคณะพูดคุยแต่ละตัดอย่างชัดเจน
ครับ
ซึ่งในเรื่องการพูดคุยว่าเป็นการแสวงหาทางออกจากความขัดแย้งอย่างสันติวิธีและเป็นวิธีการที่พี่น้องประชาชน
ครับ
มีความต้องการ
ครับ
เพราะว่าตลอด 5 ปีเนี่ยคนที่รับความเดือดร้อนคือพี่น้องประชาชนนะครับเพราะฉะนั้น
อืม
การที่คนกลุ่มหนึ่งมากล่าวอ้างว่าได้มีอุดมการณ์เพื่อพี่น้องประชาชนแต่วันนี้ สิ่งที่เขาทำมาตลอดก็คือประชาชนเดือดร้อนเพราะฉะนั้นในเรื่องของการต่อต้านการพูดคุยเนี่ย
ครับ
เท่ากับคุณไม่ที่จะมาอ้างอุดมการณ์เพื่อพี่น้องประชาชนได้เลยนะครับจากนั้นครับผมเรียนคุณสุทธิชัยและท่านผู้ชมนะครับว่า
อืม ครับ
ปัจจัยเร่ง จังหวัดชายแดนภาคใต้มันปัจจัยด้วยกัน
ครับ
ปัจจัยก็คือในเรื่องของการปราบปรามยาเสพติดในช่วงที่ผ่านมา
ครับ
อย่าง เข้มข้น ตามนโยบาย ของท่านแม่ทัพนะ
ครับ
เราใช้เวลาแค่เดือนเศษในการบังคับพ่อค้ารายย่อยในพื้นที่ได้ถึง1,000 กว่าคนสามารถตรวจยึดของกลางยาเสพติดได้เป็นจำนวนมากนะครับ
ครับ
แล้วก็ที่สำคัญก็คือสามารถนำบุตรหลานของพี่น้องในพื้นที่เข้าสู่กระบวนการบำบัด
ครับ
ได้อีกกว่า 8,000 คน
ครับ
ซึ่งสิ่งที่เองนะครับว่าได้ส่งผลกระทบทั้งทางตรงและทางอ้อมกับกลุ่มกระบวนการ
ครับ
ส่งผลกระทบทางตรงก็คืออันแรกก็คือในเรื่องของผลประโยชน์เกี่ยวกับยาเสพติด
อืม ครับ
ซึ่งที่ผ่านมาเราพบว่ายาเสพติดเป็นท่อน้ำเลี้ยงของกลุ่มกระบวนการ
ครับ
นะครับในส่วนของพี่น้องประชาชนนะครับการที่รัฐได้ใช้แนวทางการแก้ปัญหายาเสพติดซึ่งถือว่าเป็นการดับทุกข์
ครับ
ให้ชาวบ้านโดยตรง ก็ได้รับกระแส จากพี่น้องประชาชนจากผู้นำศาสนาอย่างกว้างขวางครับ
ครับอืมครับ
อันนี้คือเหตุผลการที่หนึ่งนะครับ
ครับ
ในส่วนเหตุผลประการต่อมาก็คือในเรื่องของ ปัจจัยความขัดแย้งซึ่งในขณะนี้นะครับปัญหาจังหวัดชายแดนภาคใต้มันมี ปัญหาอยู่หลายมิติด้วยกัน
ครับ
ทั้งในเรื่องของ ด้านความมั่นคงโดยตรงและปัญหาอื่นๆที่มาเกี่ยวพันทำให้สถานการณ์มันรุนแรงมาซ้ำเติมความรุนแรงให้มากขึ้นนะครับ
ครับ
เช่นในเรื่องของความขัดแย้งทางการเมืองนะครับในช่วงที่ผ่านมาถ้ามองย้อนดูเนี่ย
ครับ อืม
การสูญเสียที่เกิดขึ้นมีหลายเคสนะครับที่เกี่ยวข้องกับนักการเมืองท้องถิ่น
ครับ
และก็ล่าที่อำเภอกะมังจังหวัดยะลานะครับ
อืม
ก็เป็นว่าที่ผู้สมัครสสพรรคหนึ่งที่จะลง
ครับ
สมัครรับเลือกตั้งทั่วไปเพราะฉะนั้นทุกประเด็นที่เกิดขึ้นในพื้นที่เนี่ย
ครับ อืม
เราก็จะไม่ตัดประเด็นในประเด็นใดประเด็นหนึ่งทิ้งนะครับแต่ทางเจ้าที่เองก็จะให้น้ำหนักในเรื่องของปัญหาความมั่นคงเป็นหลักนะครับเพราะว่าในระยะหลังเนี่ยทางกลุ่มคนร้ายก็พยายามที่จะสร้างสถานการณ์
อืม
โดยมุ่งเป้าไปที่กำลังประจำถิ่นและเจ้าที่รัฐมากขึ้นครับ
ครับเราพอรู้ใช่ไหมครับว่าอะไรเหตุการณ์ไหนเป็นเรื่องของ กลุ่มผู้ก่อเหตุร้าย เหตุการณ์ไหนเป็นประเด็นเรื่องการเมืองท้องถิ่นหรือว่าการเมืองระดับชาติที่ไปเกิดที่ท้องถิ่น
ทราบนะครับแต่ว่าต้องใช้ข้อมูลเชิงลึกพอสมควรนะครับเพราะว่าในระยะปัจจุบันเนี่ยเราพบว่าทางกลุ่มผลประโยชน์เหล่านี้เขาใช้มือ
ครับ
กันก็
ครับ
ผู้ก่อเหตุรุนแรงในพื้นที่มาก่อเหตุแต่เพื่อวัตถุที่ต่างกันเพื่อผลประโยชน์ที่ต่างกันนะครับเพราะฉะนั้นในเรื่องของการสืบสวนสอบสวนของพนักงาน
ครับ
สอบสวนหรือของเจ้าหน้าที่จะต้องมีการสอบสวนพยาน สภาพแวดล้อมอื่นๆแล้วก็ข้อมูลเชิงลึกมาประกอบด้วยแต่โดยภาพรวมของเหตุการณ์ความไม่สงบในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้
ครับ ครับ ครับ
ตลอด15 ปีที่ผ่านมานะครับ
ครับ
มีเหตุการณ์เกิดขึ้นทั้งสิ้นประมาณ 200,000 กว่าคดี
อืม
มันเป็นคดีความคงเพียงแค่ประมาณหมื่น แค่นั้นเองนะครับถ้าคิดเป็นสัดส่วนก็ประมาณร้อยละเศษที่เหลือก็เป็นเรื่องอื่นนะครับ
ครับ
แต่ในระยะหลัง
อืม
เราพบว่าทางกลุ่มคนร้ายเนี่ยมีการนำอาวุธปืนไปใช้ในการก่อเหตุเพื่อผลประโยชน์อย่างอื่นด้วย
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นในการตรวจสอบอย่างละเอียดรอบคอบครับ
ครับประเด็นเรื่องค้ายาเสพติดนี่มีผลทำให้เกิดความรุนแรงฆ่ากันอย่างนี้บ้างไหมครับ
อ๋อแน่นอนครับคือการเข้าไปจัดการกับปัญหายาเสพติดอย่างจริงจังตามนโยบายของรัฐบาลนะครับ
ครับ
ซึ่งท่านแม่ทัพเองก็ได้นำนโยบายของรัฐบาลมาสู่การปฏิบัติและก็ท่านได้ประกาศตั้งแต่วันแรก
ครับ
เมื่อรับตำแหน่งแม่ทัพภาคที่ 4ก็คือท่านจะ ให้ปัญหายาเสพติดเป็นปัญหาที่ให้ความสำคัญเร่งด่วน
ครับ
ที่จะต้องไปจัดการอย่างจริงจัง
ครับ
ทั้งในเรื่องการป้องกันการปราบปรามและการรักษาเพื่อฟื้นฟูรวมทั้งการพัฒนาคุณภาพชีวิตของพี่น้องประชาชนนะครับจาก
ครับ อืม
จุดนี้เองนะครับทำให้ได้รับกระแสตอบรับจากพี่น้องประชาชนอย่างกว้างขวางโดยเฉพาะผู้นำศาสนา
ครับ
ท่านแม่ทัพขอ ขอคำปรึกษาจากท่านจุฬาราชมนตรี
ครับ
และผู้นำสถานกรนะครับเพื่อขอความเห็นชอบในการเข้าแก้ปัญหายาเสพติดซึ่งทุกคนเห็นด้วย
ครับ
ผลการสำรวจโพลความต้องการของพี่น้องประชาชนทุกฉบับในช่วงที่ผ่านมา
ครับ
ปัญหาแรกที่ประชาชนต้องการให้รัฐช่วยแก้ปัญหาก็คือปัญหายาเสพติดเพราะฉะนั้นเมื่อ
อืม
เราทุ่มเท สรรพกำลังในการแก้ปัญหาอย่างจริงจัง ขบวนการค้ายาก็จะถูกทำลาย
ครับ
คนที่ได้รับก็คือกลุ่มขบวนการซึ่ง มีความเกี่ยวพันเชื่อมโยงในลักษณะของท่อน้ำเลี้ยง
อืม
ในส่วนที่สองคือ พี่น้องประชาชนซึ่งเคยเป็นมวลชนของกลุ่มขบวนการเนี่ยก็หันมารัฐมากขึ้นเพราะฉะนั้นวิธีการในครั้งนี้
ครับ ครับ
เขาก็จะดำเนินการเพื่อเป้าประสงค์อยู่สองเรื่องเรื่องที่หนึ่งก็
อืม
เพื่อทำลายความเชื่อมั่นในระบบอำนาจรัฐ
ครับ
ในส่วนที่สองก็คือการสร้างสถานการณ์เพื่อให้เกิดความหวาดกลัวกับพี่น้องประชาชนแต่ว่าทำไมเขาถึงเลือกปฏิบัติต่อ
อืม
พระภิกษุนะครับแน่นอนปัญหานี้ จะส่งผลกระทบต่อความรู้สึกของพี่น้องประชาชนในวงกว้างนะครับจริงๆแล้วเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อคืนเนี่ย
ครับ ครับ
ไม่ได้ส่งผลกระทบต่อพี่น้อง ประชาชนที่นับถือศาสนาพุทธวันนี้ผมเองมีโอกาสอยู่ในวัดรัตนานุภาพนะครับ
ครับ
เราจะเห็นภาพบรรยากาศของพี่น้องทั้งพี่น้องพุทธและพี่น้องมุสลิมที่เขามาโดยสมัครใจ
อืม ครับ
โดยเฉพาะ ผู้นำทางศาสนาอิสลามเขาได้มาแสดงความรู้สึกต่อพี่น้องประชาชนที่อยู่ในการซักอกในวันนี้นะครับเขาบอกว่ากลุ่มคนร้ายที่ก่อเหตุ
อืม ครับ
ในลักษณะแบบนี้ จะมาอ้างตัวเป็นคนที่นับถือศาสนาอิสลามไม่ได้เพราะว่าในหลักคำสอนของศาสนาอิสลาม
อืม ครับ
ไม่มีบทบัญญัติไหนในคัมภีร์อัลกุรอานที่ได้เขียนไว้
ครับ ใช่
ว่าสามารถที่จะไปฆ่าผู้บริสุทธิ์โดยเฉพาะการทำร้ายพระซึ่งถือว่าเป็นนักบวชและเป็นสิ่งต้องห้ามในหลักคำสอนของศาสนาเพราะฉะนั้นทางท่านประธานพระอิหม่ามของอำเภอสุไหงปาดีวันนี้ท่านประกาศ
ครับ อืม
จุดยืนอย่างชัดเจนนะครับว่าท่านพร้อมที่จะนำพี่
ครับ
น้องมุสลิม
อืม ครับ
มาร่วมกับพี่น้องช่วยกันต่อต้านพฤติกรรมอันโหดร้ายป่าเถื่อนแบบนี้
ครับ ครับอืมครับ
ที่คนในที่เขาสัตมาชัดเจนครับคุณสุทธิชัยครับ
ครับครับทำไมถ้าภาคสี่ได้ประกาศให้ ระงับการบิณฑบาตชั่วคราวใช่ไหมครับที่นั่น
จริงๆใช่ครับคุณสุทธิชัยครับฝากไปยังท่านผู้ชมด้วยนะครับ
ครับ
เป็นการสื่อสารที่ไม่ถูกต้องนะครับในช่วงปัจจุบัน
ครับ
ในเรื่องของการสื่อสารค่อนข้างที่จะผิดเพี้ยนเยอะนะครับ
อืม
มีกลุ่มผู้ไม่หวังดีที่จะไปบิดเบือนเพื่อสร้างความตื่นตระหนก
ครับ
จริงๆแล้วในเรื่องของการระบาดของพระภิกษุในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้นะครับ
ครับ
ของจังหวัดนราธิวาสตอนนี้มีพระภิกษุและสามเณร จำวัดอยู่ทั้งหมด349องค์
ครับ
ยังสามารถปฏิบัติได้ปกติแต่
ครับ
ท่านได้เน้นย้ำให้เจ้าหน้าที่ด้านความมั่นคง
ครับ
รวมทั้งกำลังภาคประชาชน
ครับ
ได้ไปวางระบบในการรักษาความปลอดภัยภายในวัด
ครับ
และก็รักษาความปลอดภัยพระภิกษุในขณะบิณฑบาตนะครับ
อืม
เป็นในบางพื้นที่ที่อยู่ในพื้นที่เสี่ยงนะครับก็จะต้องมีการหารือร่วมกันถ้าสำนักพระพุทธศาสนามีความเห็นว่าไม่ควรที่จะให้บิณฑบาตทางกองการรักษาความมั่นคงภายในภาคสี่ส่วนหน้าเราก็พร้อมที่จะปฏิบัติตาม
ครับ อืม ครับ ครับ อืมครับ
แล้วก็จะใช้วิธีการประชาสัมพันธ์เพื่อให้พี่น้องชาวพุทธมาทำบุญที่วัดแต่โดยภาพรวมณขณะนี้นะครับเราจะไม่มีการประกาศห้ามแต่อย่างใด
ครับอืม
พระภิกษุยังสามารถที่จะออกบิณฑบาตได้อย่างปกติครับจึงแจ้งมาเพื่อโปรดทราบนะครับ
ครับ ใช่ครับเพราะมีข่าวในโซเชียลมีเดียเรื่องนี้จึงอยากจะให้ชี้แจงให้ชัดเจนว่าไม่ใช่เป็นการห้ามแต่เป็นการเพิ่มมาตรการรักษาความปลอดภัยให้กับพระภิกษุสงฆ์ใช่ไหมครับ
ใช่ครับจริงๆแล้วมันเป็นมาตรการที่ทางเจ้าที่ของรัฐได้มีการดำเนินการ โดยตลอดอยู่แล้วในช่วงที่ผ่านมา
ครับ
แต่ความเข้มในแต่ช่วงเวลาจะไม่เหมือนกันนะครับ
ครับ
ในช่วงนี้เข้าใจว่าทางสถานการณ์มันดูตึงเครียดนะครับเพราะนั้นนโยบายของแม่ทัพท่านได้สั่งทุกสกเมื่อคืนนะครับเมื่อคืนเราไปประชุมร่วมกันที่วัดเชิญหน่วยงานด้านความมั่นคงและส่วนที่เกี่ยวข้องมาประชุมแล้วก็ได้กำหนดมาตรการ
ใช่ ครับ
โดยเฉพาะในการจัดกำลังเข้าไปรักษาความปลอดภัยในเขตวัดก็ต้องมีการมาทบทวนแล้วก็จะต้องวางระบบในการดูแลทั้งหมดนะครับโดยเฉพาะที่วัด รัตนานุภาพเนี่ยตอนนี้ท่านแม่ทัพได้มีการสั่ง
ครับ
ให้ใช้กำลัง200 ฐานพราน
ครับ
มาดูแลภาพรวม
ครับ
รอบพื้นที่ในบริเวณวัดและก็บริเวณใกล้เคียง
ครับ ครับ
นะครับในเรื่องของการบิณฑบาตถือว่าเป็นกิจของสงฆ์นะครับสามารถที่จะดำเนินการได้อย่างปกตินะครับเพราะนั้นก็จะฝากไปยังพุทธศาสนิกชนนะครับ
ครับ อืมครับ
ท่าน สามารถที่จะ รับบิณฑบาตได้ตลอดเวลาในช่วงนี้ครับแต่เราจะมีมาตรการในการดูแลความปลอดภัยให้กับพระภิกษุให้มากขึ้นครับ
ครับ มีผู้ที่ร่วมฟังอยู่ด้วยบางท่านบอกว่าขอแสดงความเสียใจครับแต่ว่าโต๊ะอิหม่ามก็เสียชีวิตไปไม่น้อยเหมือนกันแต่ไม่เป็นข่าวเท่านั้นเอง จริงใช่ไหมครับว่าโต๊ะอิหม่ามก็เป็นเป้าของการก่อเหตุความรุนแรงเหมือนกันไม่ใช่เฉพาะพระภิกษุสงฆ์ชาวพุทธเท่านั้น
ผมเรียนในตอนต้นนะครับคุณสุทธิครับสิ่งที่มันเป็นความ ของกลุ่มผู้ก่อเหตุเนี่ยก็คือการสร้างความแยกให้เกิดขึ้นระหว่างพี่น้องสองศาสนาสร้างให้เกิดความระแวงซึ่งกันและกันนะครับ
ครับ ครับ
เมื่อคืนเขาบุกไปยิงพระ
ครับ
ในวัด
ครับ
มรณภาพไปสองรูปสร้างความเศร้าโศกเสียใจให้ชาวพุทธ
ครับ อืม
มาวันนี้ครับเขาไปบุกยิงโต๊ะอิหม่าม ที่อำเภอนาทวี
วันนี้นะครับ
และทุกครั้งที่มีการทำแบบนี้
อ๋อ ครับ
ทางกลุ่มผู้ก่อเหตุก็จะใช้วิธีการโฆษณาชวนเชื่อ
อืม
ว่าเป็นการกระทำของทางเจ้าหน้าที่หรือเป็นการกระทำของกลุ่มชาวพุทธ
อืม ครับ
เพื่อให้พี่น้องทั้งชาวพุทธและมุสลิม
อืม
มีความบาดหมางซึ่งกันและกัน
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นวันนี้นะครับ
อืม ครับ
วันนี้ฝากทางสังคมหรือว่าคนที่บริโภคข้อมูลข่าวสารนะครับขอให้ต้องใช้ความอดทนอดกลั้นเป็นอย่างมากเพราะว่าคนที่ก่อเหตุหรือว่าคนที่ใช้ความรุนแรงในขณะนี้มันมีไม่เยอะแต่ก็สามารถสร้างภาพความขัดแย้งระหว่างพี่น้องประชาชนทั้งสองศาสนาเนี่ยที่เขาเคยอยู่ร่วมกัน
ครับ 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 อ๋อ
ด้วยความผาสุกแบบพหุธรรมมาเป็นร้อยๆปีแต่วันนี้กลุ่มคนพวกนี้พยายามที่จะสร้างความแตกแยกเพื่ออะไรครับก็เพื่อต้องการที่จะแยกสังคม
ครับ อืม ครับ
ความคิดของเขาออกมาเป็นสังคมเชิงเดี่ยว
ครับ
ตามแนวคิดที่มีการบ่มเพาะเด็กบ่มเพาะเยาวชนในพื้นที่ครับ
อืม ครับครับ คุณจุนเขียนเข้ามาบอกว่าอสที่เสียชีวิตไปก่อนหน้านี้ก็เป็นพี่น้องมุสลิม พวกก่อเหตุร้ายไม่ได้สนใจในศาสนาหรือทำเพราะเป็นมุสลิมหรือชาวพุทธหรอครับนะจริงใช่ไหมครับว่าเขาก็ทำร้ายทั้งคนมุสลิมทั้งชาวพุทธนั่นแหละ
คือใครก็ตามที่ไม่ตอบสนองต่อกิเลสด้วยความต้องการของเขาเนี่ยเขาก็ไม่เลือกจะก่อการครับ
ครับ อืม
อย่างเมื่อคืนนี้นะครับผมเรียนคุณสุทธิชัยและท่านผู้ชมว่า
ครับ
เกิดเหตุในวัดพระรานุภาพแต่คนที่มาอุ้มพระที่ได้รับบาดเจ็บไปส่งโรงพยาบาล
ครับ ครับ
เป็นเจ้าอสซึ่งเป็นมุสลิมทั้ง4คน
อืมอืม
เป็นมุสลิมทั้ง4คนนะครับกรณีที่เกิดขึ้นที่ยะลัง
ครับ ครับ
ซึ่งคนร้ายเขาได้บุกเข้าไปยิงเจ้าที่อสในขณะที่รักษาความปลอดภัยโรงเรียน
ครับ
รักษาความปลอดภัยลูกหลานของพวกเขาเขาจะสามารถทำได้ซึ่งอสทั้ง4คนก็เป็นลูกหลานชาวยะลังเช่นเดียวกัน
ครับ ครับ
นะครับก็นี่เองนะครับก็อยากจะฝากไปยังท่านผู้ชมทุกคนนะครับว่าสิ่งที่ทางกลุ่มคนร้ายก็ทำมาตลอด15 ปีเนี่ยก็ทำเพื่อผลของใคร
ครับ อืมครับ
พี่น้องประชาชนออกมาต่อต้านออกมาวิงวอนออกมาเรียกร้องให้เขายุติการใช้ความรุนแรง
ครับ ครับ
แต่คนเหล่านี้ก็ยังไม่ยุติ
อืมครับ
ก็มีการใช้ความรุนแรงมากขึ้นนะครับ
ครับอืมครับเมื่อเร็วๆนี้มีข่าวว่าได้มีการเปลี่ยนหัวหน้ากลุ่ม BRN เกี่ยวกันไหมครับกับความรุนแรงที่เพิ่มขึ้น
สวัสดีครับผมฟังไม่ได้ยินครับ
ครับ เมื่อเร็วๆนี้มีข่าวว่ามีการเปลี่ยนหัวหน้าของกลุ่ม BRN คิดว่าเกี่ยวกันไหมครับกับความรุนแรงที่เพิ่มขึ้น
อันนี้เป็นเพียงแค่ข่าวนะครับยังไม่ได้รับการยืนยันครับ
ครับ
อันนี้คงยังไม่สามารถที่จะ
อืม
ยืนยันได้นะครับแต่ว่าเรียนในตอนต้นว่าปัจจัยเร่งของปัญหาจังหวัดชายแดนภาคใต้มันมีหลายปัจจัยเราจะยังไม่ตัดประเด็นใดประเด็นหนึ่งทิ้งนะ
ครับ ครับ
จนกว่าจะสามารถพิสูจน์ทราบได้อย่างชัดเจนถึงจะสรุปว่ามันเป็นปัญหาอะไรครับ
ครับ อืมครับการเจรจาสันติภาพก็จะยังเดินหน้าต่อไปใช่ไหมครับเราจะเพิ่ม รวมกับกลุ่มต่างๆที่ยังไม่ได้อยู่ในกระบวนการพูดจาเพิ่มขึ้นยังไงหรือเปล่าครับ
ท่านนายกรัฐมนตรีท่านได้ประกาศมาโดยตลอดครับว่าในเรื่องของการพูดคุยเพื่อสันติสุขเนี่ยยังเปิดโอกาสและเปิดช่องทาง
ครับ
ให้ทุกกลุ่มที่ต้องการยุติการใช้ความรุนแรง
ครับ ครับ
มาต่อสู้ตามแนวทางสันติ
อืม ครับ
มาวันนี้ได้มีการเปลี่ยน
อืม
หัวหน้าคณะพูดคุยของฝ่ายไทยนะเป็นพลเอกอุดมชัยธรรมศักดิ์
ครับ
อดีตแม่ทัพภาคที่เป็นผู้ที่มีความรู้และประสบการณ์อยู่ในพื้นที่ภาคที่สี่มาอย่างยาวนาน
ครับ
ท่านก็ได้มีการประกาศเจตนารมณ์ชัดเจนนะครับว่าในการพูดคุยเนี่ยไม่มีเงื่อนไขใดทั้งสิ้นและก็พร้อมที่จะเปิดโอกาสให้ทุกคน
ครับ
ทุกกลุ่มทุกฝ่าย
ครับ
มาที่ต้องการยุติการใช้แรงเข้ามาสู่กระบวนการพูดคุยเราไม่เคยปิดกั้นนะครับจนถึงขณะนี้ก็ยังคงเปิดโอกาสให้มีการพูดคุยอยู่ครับ
อืม ครับ ครับครับจากนี้ไปมาตรการจะเพิ่มขึ้นตรงไหนอย่างไรครับเพื่อป้องกันเหตุทำนองนี้อีก
สิ่งที่เป็นมาตรการ
อืม
ที่ท่านแม่ทัพได้ย้ำหน่วยมาโดยตลอดครับในเรื่องแรก ก็คือในความเป็นรัฐเนี่ยเราไม่สามารถที่จะ เราเป็นหน้าที่ที่สำคัญก็คือในเรื่องของการบังคับใช้กฎหมาย
ครับ
ผมเรียนสุทธิชัยไปแล้วตั้งแต่ครั้งที่แล้วนะครับว่าปัญหาของ ที่เกิดขึ้นในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้เป็นปัญหาภายในของประเทศไทย
ครับ
ซึ่งเราใช้กฎหมายของประเทศเราในการติดตามจับกลุ่มคนร้ายที่กระทำความผิด
ครับ
นะครับอันนี้ก็คือเป็นมาตรการที่เราจะต้องกดดัน
อืม
กลุ่มคนร้ายทุกคนที่เคยก่อกรรมทำเข็ญไว้กับพี่น้องประชาชนและคนในพื้นที่เพื่อมาลงโทษตามกระบวนการยุติธรรม
ครับ ครับ
แต่ในเรื่องของการบังคับใช้กฎหมาย
อืม
เราจะต้องปฏิบัติด้วยความระมัดระวัง
ครับ
นะครับแล้วก็ถูกต้องตัว
ครับ
นะครับในส่วนที่สองก็คือในการวางระบบในการรักษาความปลอดภัยพื้นที่นะครับ
ครับ
ปัจจุบันนี้ทางกองในการรักษาความมั่นคงภายในภาค 4ส่วนหน้าเราขับเคลื่อนการแก้ปัญหา
อืม
จังหวัดชายแดนภาคใต้มาสู่ช่วงปลายของระยะที่สองตอนนี้เราเพิ่มประสิทธิภาพของกำลังภาคประชาชนและกำลังประจำถิ่นเพื่อให้เข้ามามีส่วนในการดูแลพื้นที่ให้มากขึ้น
ครับ ครับ
นะครับตอนนี้เราใช้กำลังอสนะครับ
ครับ
ในฐานะเป็นชุดกองตำบล มาดูแลภารกิจในหมู่บ้านในชุมชนของเขาเอง
ครับ
เราใช้พี่น้องประชาชนใช้กำนันผู้ใหญ่บ้าน
อืม
มาเป็นกำลังภาคประชาชนในการดูแลพื้นที่
ครับ
นะครับ
อืม
แต่อย่างไรก็ตามนะครับในช่วงที่ผ่านมาต้องยอมรับว่าทางกลุ่มคนร้ายเขาพยายามที่จะแต่งกายเลียนแบบเจ้าหน้าที่ในการ
อืมครับ
ก่อเหตุในเหตุการณ์นะครับโดยเฉพาะเหตุการณ์ที่
ครับ
บุกยิงอสเสียชีวิต4ราย
อืม
ในพื้นที่ของยะลังนะครับ
ครับ
ตอนนี้ทางท่านได้ออกระเบียบจริงๆคือเราเคยออกมาแล้ว
ครับ
แต่ก็มีการประกาศ
อืม
เพิ่มเติมนะครับในเรื่องของการแต่งกายเลียนแบบเจ้าหน้าที่หรือว่ามีความผิดตามกฎหมาย
ครับ ครับ
ตอนนั้นได้มีการเน้นย้ำ ในส่วนของเจ้าหน้าที่รัฐทุกคนนะครับซึ่งจริงแล้วเจ้าหน้าที่รัฐทุกคนแต่ละเหล่าแต่ละสังกัดเนี่ยเขามีสัญลักษณ์ที่ชัดเจนอยู่แล้ว
ครับ
ในการแต่งกายของเจ้าหน้าที่เมื่อมีการปฏิบัติงานตั้งแต่หัวจรดเท้านะครับจะต้องถูกต้องตามระเบียบเช่นเราต้องใส่หมวกเบเล่หรือใส่หมวกแคปต้า
อืม ครับ ครับ
มีผ้าพันคอมีป้ายนำหน่วยมีสัญลักษณ์บอกฝ่ายตอนนี้สิ่งที่เป็นฝ่ายเพิ่มเติม
ครับ อืม
ก็คือ เราได้มีการประชาสัมพันธ์ให้พี่น้องประชาชนได้รับทราบถึงเครื่องแต่งกายของทหาร
ครับ ครับ
ของปสของ
อืม
ทหารพรานของตำรวจว่าแต่ละหน่วยมีลักษณะเป็นอย่างไร
ครับ
มีการประชาสัมพันธ์อย่างกว้างขวางนะครับเพื่อให้เขารู้จักเหตุถาพบการแต่งกายที่ผิดปกติ
ครับ อื้ม
นี้นะครับท่านแม่ทัพบอกว่าได้เลย
ครับ ครับอืม
นะครับ ก็เป็นเจ้าหน้าที่ของรัฐนะครับอย่างเหตุการณ์เมื่อคืนก็เช่นเดียวกันนะครับจากการไปสอบถามพระที่ได้รับบาดเจ็บนะครับท่านบอกว่าเห็นแต่งใส่เสื้อสีดำมา
ครับ อืม ครับ
เข้าใจว่าเป็นทหารพรานซึ่งจริงแล้วมีแค่เสื้อแขนยาวสีดำตัวเดียวแค่นั้นเองหมวกก็ไม่ใส่รองเท้าก็เป็นรองเท้า
ครับ อืมครับ
ผ้าใบ เป็นต้นนะครับซึ่งเครื่องแต่งกายแบบนี้ไม่มีในเครื่องแต่งกายของทหาร
อืม
ก็ต้องการประชาสัมพันธ์นะครับเพื่อการประชาสัมพันธ์สิ่งหนึ่งที่เป็นข้อแนะนำอีกอย่างเพื่อป้องกันความเข้าใจผิดก็คือในเรื่องของการตั้งด่าน
ครับ ครับ ครับ
นะครับเจ้าหน้าที่จะต้องการปฏิบัติตามขั้น ตอนทุกอย่างเช่นเดียวกันนะครับ
อืมครับ
การแต่งกายลำดับหนึ่งในเรื่องของ ต้องใช้รถของทางราชการจะต้องมีป้ายนำหน่วยต้องมีไฟต้องมีกลวยจราจรเหล่านี้เป็นต้นนะครับเพื่อป้องกัน
ครับ อืม
การเข้าใจผิด
ครับ
นะครับ
ครับมีคนถามเกี่ยวกับกล้องวงจรปิดเนี่ยกล้องวงจรปิดเราใช้มากน้อยแค่ไหนยังไงครับในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ในระยะหลัง
ในปัจจุบันนะครับ
ครับ
จากก่อนหน้านี้ ในเรื่องของกล้องวงจรปิดมีหลายหน่วยงานที่เป็นเจ้าภาพเป็นเจ้าของ
อืม
นะครับมาระยะปัจจุบันนะครับเรามีศูนย์บูรณาการกล้องวงจรปิดแบบบูรณาการ
ครับ
แต่ว่ายังไม่สามารถทำได้ 100% นะครับ
ครับ
รัฐบาลพยายามที่จะเพิ่มศักยภาพและเติมเต็มในส่วนของกล้อง CCTV ซึ่งถือว่าเป็นตาในการไปติดตามคนร้ายเป็นอย่างดีนะครับ
ครับ ครับ
ในบางพื้นที่ที่เรายังไม่รับการส่งงบประมาณในการติดตั้งกล้อง CCTV ก็จะแก้ปัญหาเป็นกล้องวงจรปิดแบบธรรมดาเพื่อแก้ปัญหาในเบื้องต้นซึ่งก็สามารถใช้การได้ในระดับหนึ่ง
ครับ ครับ ครับ
นะครับเรียกว่ากล้องวงจรปิดว่าเป็นเครื่องมือที่สามารถนำไปสู่การติดตามกลุ่มคนร้ายได้
อืม
แต่ในระยะปัจจุบันนะครับคนร้ายเองเขาก็ พยายามที่จะเรียนรู้เทคนิคเหล่านี้เขาก็ใช้วิธีการในการเผาทำลายกล้องวงจรปิดก่อนที่จะ
ครับ
ก่อเหตุครับหรือว่าเลือกลงมือในพื้นที่ที่ไม่มีกล้องวงจรปิดครับ
ครับ เหตุการณ์เมื่อคืนนี้ที่บุกเข้าไปในวัดเนี่ยแสดงว่ากลุ่มก่อเหตุร้ายไม่เพียงแต่จะสังหารคนแต่ต้องการ แสดงถึงความโหดเหี้ยมด้วยให้เห็นว่าจะกระทำการประเภทที่ยิง ใส่หัวประชิดอย่างใกล้ชิดเพื่อให้เกิดความตกอกตกใจหรือยังไงครับ
ใช่ครับก็คือเป้าหมายคือต้องการที่จะให้พี่น้องชาวพุทธตกหลุมพราง
ครับ
ต้องการที่ให้เจ้าหน้าที่ใช้ความรุนแรงในการตอบโต้
อืม
ซึ่งเราต้องตั้งสตินะครับเมื่อวานท่านนะครับเองก็มีการ เมื่อขอไปครับเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมา
ครับ
ได้มีการประชุมร่วมกับกลุ่มพี่น้องที่สุปราดีนะครับ
ครับ
สิ่งที่ท่านครับได้ร้องขอก็คือขอให้ สติและไม่ใช้ความรุนแรงในการตอบโต้โดยเด็ดขาด
อืมอืม
สิ่งที่เกิดขึ้นนั้นถือว่าเป็นกลุ่มคนที่ทำผิดกฎหมายซึ่งเป็นหน้าที่ของรัฐ
ครับ
ที่จะต้องใช้กฎหมายกับกลุ่มคนดังกล่าว
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นในความพยายามเพื่อ
อืม
ยุแยงตะแคงชั่วให้เกิดความขัดแย้งซึ่งกันและกัน
ครับ
โดยเฉพาะในการถูกผ่านสื่อออนไลน์ก็เป็นสิ่งที่น่ากลัวมาก
ครับ ครับ
ขอให้พี่น้องประชาชนทุกคนนะครับขอให้ใช้สติ
ครับ ครับ
ปัญหาตรงนี้รัฐพยายามที่จะแก้ปัญหาด้วยความระมัดระวังตลอด
ครับ
หลายคนบอกว่าทำไมเราถึงไม่ใช้มาตรการขั้นเด็ดขาด
อืม
กวาดล้างในต่างประเทศเราไม่สามารถทำแบบนั้นได้เพราะพี่น้องในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้90%กว่าเป็นคนบริสุทธิ์เป็นคนดี
ครับ อืม ครับ
มีกลุ่มคนเพียงบางคนแค่นั้นเองที่เขาเป็นคน
ครับ
สิ่งที่กลุ่มผู้ก่อเหตุเขาต้องการก็คือต้องการที่จะให้รัฐใช้ความรุนแรงในการไปกวาดล้าง
ครับอืม
เช่นเดียวกับประเทศนะครับซึ่งสุดท้ายก็จะมีปัญหาตามมาไม่จบไม่สิ้น
ครับ
นะครับสุดท้ายแล้ว เราก็จะอยู่ได้ยากนะครับเพราะในสังคมปัจจุบัน
ครับ
องค์กรระหว่างประเทศก็พร้อมที่จะเข้ามาตรวจสอบพฤติกรรมและการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่โดยตลอดเพราะฉะนั้นในเรื่องของการเป็นการหลักกฎหมายถือว่าเป็นสิ่งที่เราจะต้องนำมาใช้เป็นแนวทางในการปฏิบัติโดยเคร่งครัด
อืม ครับ ครับ
เราจะไม่ใช้ อาญานอกกฎหมายโดยเด็ดขาดโดยเฉพาะในเรื่องของการ สร้างกองกำลังเถื่อนขึ้นมาเพื่อต่อสู้ซึ่งกันและกันซึ่งในการเหล่านี้ก็เป็นความต้องการของกลุ่มผู้ก่อเหตุรุนแรงที่ต้องการให้สถานการณ์มันบานปลายเป็นแบบนั้นครับ
อืม ครับ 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 ครับครับก็ติดตามรายละเอียดและขอให้กำลังใจกับผู้ ประชาชนทั้งทุกท่านที่อยู่ทางภาคใต้ด้วยนะครับให้กำลังใจเจ้าหน้าที่นะครับที่กำลังทำงานอย่างหนักหน่วงพอสมควรนะครับขอบพระคุณมากนะครับท่านโฆษกครับพลเอกปราโมทพรหมอินทร์ครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีนะครับ